คลิปนี้จะพามาเบิ่งหมุดวาล์วของรีโวนะครับผม รีโว 1 GD 2 GD คือกันหมดนะครับผม ตัวนี้มันสิกดบ่ลงนะครับ แข็งปกนะครับผม วิธีล้างนะครับผม วิธีล้างวิธีรีเซ็ตนะครับผมมาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ให้เฮาหาเข็มหรือหา เหล็กน้อยๆก็ได้ครับแง่เข้าไปตรงหูนี้นะครับผม แง่เข้าไปนะครับ แง่เข้าไปแล้วเฮาดันเลยครับ เห็นบ่ เฮาดันเข้าไป ให้น้ำมันมันออกมานะครับน้ำมันดำๆเห็นบ่ มันสปริงตัวได้แล้วนะครับ เบิ้งตัวไม้ครับ เบิ้งตัวไม้ เดี๋ยวผมหาตัวที่มัน แน่นปักมาให้เบิ้งก่อน นี่ครับแน่นตับเลยนี่ กด แง่เข้าไปครับแง่เข้าไป แง่เข้าไปแล้วกด เห็นบ่ เห็นบ่น้ำมันดำๆน้ำมันสกปรกมันสิออกมาเห็นบ่ เอาโยกซ้ายโยกขวาโยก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  เห็นบ่ เบิ่งเขามากดเบิ่งบัน กดได้ปกติครับจากนั้นเขาก็เทน้ำมันล้าง นี่คือการรีเซ็ตนี่คือการ ล้างทำความสะอาดใส่ได้คือเก่านะครับผม เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนมัน สปริงตัวได้ปกตินะครับผม มีประมาณนี้นะครับผมโอเคลองไปเฮ็ดเบิ่งครับรู้เรื่อง กดจับ